สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมพบกันกินเดิมเช่นเคยครับผมจ่องคล้องผู้เฒ่าพากิน Channel พาพี่พาน้องเข้ามากินข้าวไก่แสงเทียน อันดีๆเนาะพี่น้องไฟรับ มีหยังให้กินเนาะไม่วันมื้อนี้
สุกี้ค่ะพี่น้องสุกี้ปลาค่ะ
บ่ได้กินข้าวเนาะ อ่ะ กินสุกี้เนาะ
คนละถ้วยค่ะมื้อนี้แตงโม
ของหวานของเราก็มีแตงโมบักม่วงเนาะพี่น้องนะ
ม่วง
ครับผมก่อนอื่นขอขอบคุณพี่น้องบองไปเฮาที่ แวะเข้ามาติดตามรับชมเนาะช่องระบบช่องสองผู้เฒ่า Channel ก็ขอขอบคุณพี่น้องมาแล้วโอกาสนี้ฝากพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องว่าเป็นกำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาเลยพี่น้องกินสุกี้ใต้แสงเทียน
สุกี้แห้งก็มีน้ำก็มีพี่น้อง อยากกินแบบใด
ไฟรับพี่น้องเอ้ยทรมาน
ไฟบ่มาจักเทื่อ ดึกหรอ
บัดค่าไฟบัดเก็บเอาเก็บเอาเนาะบัดไฟรับหน่อยเดียว
ลมลมไม้ซื้อรับเบิดสับ
โอ้ย
คันบ่พอเติมอีกเด้อ
ปวดป่วยเนาะพี่น้องเนาะ เสียงผึ่งเสียงหยังดอกพี่น้องได้บินยุ่น
ถึงไงก็ระวังดีๆเด้อ
มาพี่น้องมา
โอ้ยจะแซ่บ
อืม
อาจจะแนมบ่เห็นนี่เด้อพี่น้องใส่สลายพร้อม กินจังซี่ล่ะ
อืมแซ่บดีพี่น้องแต่ก็ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ความฮ้อนก็คือ บ่ต้องพูดถึง
อืม
อืม
เอามาพ่อน้ำซอสเติมเอา
ครับ
สุกี้เนื้อปลาพี่น้อง อืม
อืม มาเลยพี่น้องของฮ้อน อืม
หอมสลาย
พัดลมก็ไม่มีหอม
คือดับโดนนะบ่พี่น้อง ฝนก็บ่ตก อืม
อืม
เนื้อปลามันตอนนี้
อืม
เทน้ำโคกมาให้
เด็ดพี่น้อง เด็ดมากเด็ดมาก แซ่บของแซ่บของห่อนพี่น้องเอ้ย ทั้งทีละขันไฟรับบ้านเฮา
อืม
ดับนะดับโดนแต่เวลาเก็บนะตรงเป๊ะ ครับผมกับแซ่บๆเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ อี พี นี่ก็ ขอปิดคลิปไปทำนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ พบพ้อกัน อี พี หน้าครับผมก็ อี พี นี่ก็แซ่บๆกันฝากพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมก็ปิดคลิปไปแล้วพี่พบพ้อกัน อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า